สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา เอ่มบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการขยายพันธุ์ ต้นโชคเก้าชั้น เอ่อ ปกติเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยเราลงเรื่องการยกยอดใช่ไหมคะ การยกยอดเนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อต้นเขาใหญ่ เนาะ ต้นเขาใหญ่มากจนมีรากแบบนี้ค่ะเนี่ย มีรากมีใบขึ้นมาสูงแล้วอย่างนี้ เราถึงจะยกยอด ตัดบางคนก็ในตลาดตอนนี้เห็นมีตัดแค่สองสามใบก็ตัดแล้วอะค่ะ ยกยอดแบบมีมีแค่สามใบก็ยกยอดแล้วก็ไปขายราคาสูงๆโดยเฉพาะด่างชมพูอะ แต่ที่สวนเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เราจะทำโดยการ ให้มีใบเยอะๆในส่วนยอด อันนี้ต้นนี้ก็คือ ผ่านการยกยอดมาแล้วเหมือนกัน อันนี้เรายกยอดเหลือใบประมาณแปดใบอะค่ะ แล้วเราถึงมาลงปลูก มันจะโต มันจะมีรากแล้วมันก็จะโตเร็วอะมันไม่ต้องแบบ มาสตาร์ทที่สามใบ ซึ่งกว่าจะรากใหม่จะออกมันก็ใช้เวลาเนาะ อันนี้คือ ต้นใหญ่ ยกยอดให้มีรากติดไปด้วยนะคะ แต่ทีนี้ ถ้ามันเป็นต้นเล็กเนี่ยเราจะยกยอดได้ไหม คำถาม โดยที่มันเพิ่งขึ้นมาประมาณ ประมาณนี้ สมมุตินะคะ ประมาณนี้ก็ทำได้อย่างนี้ เป็นอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ เรามีอยู่แค่นี้ยังไม่เห็นรากเลย จะยกยอดได้ไหมคะคำถาม อันนี้เราจะไม่เรียกว่าการยกยอดนะคะ เทคนิคที่กำลังจะบอกนี่คือ เราจะไม่เรียกว่าเป็นการยกยอด เราจะทำให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นโดยที่ได้ต้นแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราชอบต้นนี้ลายแบบนี้ เราก็จะจะ เอาเพิ่มอีกสามต้นสี่ต้นอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้อง อดใจรอจนกระทั่งเขาใหญ่เขาโตจนแบบว่าเออมีรากแล้วเป็นของตัวเองเราถึงจะยกยอดอะไรอย่างนั้นนะคะ เราไม่ต้องทำ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโชคเก้าชั้นเนี่ย ตาหน่อของเขาเนี่ยจะขึ้นมา จะขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นมาตรงใบอะ ตรง ตรงเอ่อก้านใบ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ต้นเล็กต้นน้อยเนี่ย อย่างนี้ มีก้านใบแล้วเห็นไหม ก้านใบสามสี่ใบที่เขาจมอยู่ใต้กระถางใต้ดินน่ะ เขาก็ต้องมีตาหน่อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะยกยอดโดยที่ยกมาแค่นี้ มันทำไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีราก ทำยังไงดี เห็นลายสวยละ อยากได้ละ ทำยังไงดี เด็ดยอดเลยค่ะ เด็ดยอดเลย ยอดที่ออกมาตรงนี้แหละ เราอยากได้ใช่ไหม เราก็เด็ดไปเลย แล้วก็ดึงออกไปเลยเงี้ย แต่อันนี้ไม่ได้ทำนะคะ แค่จะ แค่จะบอกวิธีเฉยๆเนาะ แล้วก็เด็ดยอดออกไปเลยค่ะ เขาก็จะ พอยอดเขาไม่มีใช่ไหมคะ รากเขาก็จะตกใจ เออไม่ใช่ราก ต้นเขาก็จะตกใจว่าเขาจะไม่ เอ่อ อาจจะตายจะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสัญชาตญาณของเขานะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะแทงหน่อออกมาเลยค่ะ ตามก้านใบเนี่ย มีกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทิศ เขาก็จะแทงหน่อออกมาเลยค่ะ พร้อมๆกัน เพราะว่ายอดเขาหายไป สัญชาตญาณของเขาก็เลยจะโผล่หน่อออกมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ก็กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ต้นเลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ต้นลูกอีกสี่ต้น หรือสามต้น หรือห้าต้น ตามแต่ใบที่เขามีใบเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะแข่งกันแทงหน่อออกมาเลย เนาะ ทีนี้เราก็เลี้ยงไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แบบนี้จะเป็นวิธีที่เลี้ยง เลี้ยงต้อยตั้งแต่เด็กอะค่ะ ความหมายอะ เราไม่ต้องมายกยอดตอนแก่ เนาะ ค่ะ อันนี้เป็น เป็นไม้ที่ ที่ เอ่อ ผ่านการเด็ดยอดเหมือนกันนะคะ ต้นเนี้ย ยอดหายเพราะโดนแมลงกิน จนเหลือแต่ตัว ด้านบนเขาจะนูนๆไปเลยอะค่ะ ด้านบนสุดเขาจะนูนๆ อันนี้ก็เลยได้ไม้ตัวนี้มา สวยมาก ได้มาสามต้นค่ะ มันก็เลยเป็นว่าเราค้นพบเทคนิคพิเศษเนาะ ในการเพิ่มจำนวนไม้ตั้งแต่ยังเล็กค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่เราเด็ดยอดไปนะคะ นี่เขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นเราได้มาห้าหน่อนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขากระถางเล็กเนาะ ก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะ สามยอด อย่างต้นนี้ อันนี้ก็คือผ่านการเด็ดยอดนะคะ ผ่านการเด็ดยอดมาแล้ว แล้วนี่เขาก็ขึ้น เนี่ย ด้านข้างก็ขึ้นมา เนี่ย แต่ตัวนี้เป็นตัวเขียว เอ่อ ยังไม่ ยังไม่มีลายนะคะ เออ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น อันนี้ก็เป็นไม้ที่เกิดจากการเด็ดยอดนะคะ อันนี้เราแยกได้แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ ถ้า อย่างเงี้ยเราเห็นแววว่าไม้เขาจะสวยแบบนี้ค่ะ เนี่ย เราก็ทำได้เลยโดยการเด็ดตัวนี้ออกเนี่ย ดูแล้วเนี่ยไม่มีสีใช่ไหมคะ ตัวนี้ไม่มีสีแล้วก็สามารถทำได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเด็ดใบเล็กออกไปสองสามใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมา ตามตรงนี้ ถ้ามีลำต้นเนี่ย ยอดเขาก็จะโผล่นะคะ หน่อตาเขาเนี่ย เขาก็จะโผล่ตามด้านล่างรากเนี่ย ทำมาได้เลย อันนี้ ส่วนอันนี้ที่แรกว่า จะ เด็ดยอดเหมือนกันค่ะ แต่พอดีใบสุดท้ายออกมาสวยก็เลยเก็บไว้ก่อน อืม ไซส์ประมาณเล็กๆแบบนี้ค่ะเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะคะ ถ้าแน่ใจว่าลายถูกตาถูกใจแล้วเราก็ต้องการให้ ได้ปริมาณ ความสวยเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ทำได้เลยค่ะ ไม้ที่บ้านเนี่ยคือผ่านการยกยอดมาหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยกแล้วก็เลี้ยง พอดีช่วงเมื่อกี้นี่ฝนเยอะน่ะมันก็เลยสวยอะค่ะ พร้อมสวยมากเนี่ยสูงเมตรกว่าแล้วค่ะ อืม โอเคนะคะ ใครสนใจก็ลองไปทำดูค่ะ ถ้าตั้งใจว่าจะเลี้ยงเพื่อสะสมจริงๆนะ ก็ลองทำได้ค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงเพื่อขายเนี่ยก็ ก็จะช้านิดนึง โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ